พบกับการติดตั้งถังกรองน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ วันนี้หน้างานอยู่อำเภอคลองหลวงนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ
วันนี้เราเดินทางกันมาที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด หนึ่งร้อย ลิตร จำนวน สอง ถัง โดยลูกค้าได้เลือกใช้เป็นหัวตั้งล้างสารกรองอัตโนมัติ ลูกค้าเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ เราจึงได้แนะนำให้ลูกค้าเลือกใช้เป็นถังกรองที่มีความจุขนาดใหญ่ และแนะนำให้ใช้หัวตั้งล้างสารกรองอัตโนมัติ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งาน และตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า
วันนี้หน้างานนะครับเป็น หอพักนะครับสิริเนตรอพาร์ตเมนต์นะครับลูกค้าใช้เป็นน้ำบาดาลนะครับ ก็เป็นอันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็น ถังกรองขนาดจุสารกรองหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ระบบหัว auto นะครับ ตั้งล้างสารกรองอัตโนมัติจำนวนสองถังนะครับ ซึ่งถังแรกก็จะจุสารกรองคาร์บอนแมงกานีสนะครับ ส่วนถังที่สองก็จะเป็นสารกรองเรซินนะครับ วันนี้หน้างานลูกค้านะครับ ก็ เป็น อพาร์ตเมนต์นะครับ ใช้ทั้ง ทั้งหลังเลยทั้งตึกเลยนะครับ ก็เลยเลือกเป็น ถังกรองขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะครับ จุสารกรองค่อนข้างใหญ่นะครับ ถังขนาดค่อนข้างใหญ่ จากท่อประปาทางด้านขวามือนะครับ เข้ามานะครับ เป็นท่อน้ำเข้านะครับ จากมิเตอร์เลยนะครับ ทีนี้ดูตรงท่อด้านล่างนะครับ เป็นบอลวาล์วด้านล่างนะครับ ตัวนี้เราเปิดไว้นะครับ ตำแหน่งเปิดไว้ก็จะมาผ่าน ตัว ถังกรองนะครับ ถังที่หนึ่งและถังที่สองนะครับ พอออกจากถังกรองนะครับ ก็จะมา เข้าที่ตัวท่อด้านหลังนะครับ ตัวนี้ปิดวาล์วไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าใช้งานปกติก็จะเปิดไว้ครับ พอจากถังกรองเข้ามานะครับ ก็จะมาเข้า ถังเก็บน้ำใต้ดินนะครับ จากถังเก็บน้ำใต้ดินนะครับ ก็ จะมาเข้าปั๊มนะครับ จากปั๊มก็จะมาอัดเข้า ดันขึ้นข้างบนนะครับ อ่า ข้างบนด้านบนจะมี ถังเก็บน้ำอีกสามลูกนะครับ จากถังเก็บน้ำก็จะปล่อยตกลงมานะครับ ที่ท่อเส้นนี้นะครับ แล้วก็จะจ่ายเข้าอพาร์ตเมนต์นะครับ
สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ พรีเมียมดริงก์สโตร์ ดอท คอม ช็อปเลย